ประวัติและความสำคัญของวันมาฆบูชา ความสำคัญของวันมาฆบูชา คือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆหากสรุปเป็นใจความสำคัญ จะมีเนื้อหาว่า ทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในวันมาฆบูชา ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกัน รวมถึงสี่ประการอันได้แก่ หนึ่ง วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ สอง มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก สี่ พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา และเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์สี่ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชา เรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้ มีความหมายตามการแยกศัพท์คือ จาตุ แปลว่าสี่ องค์ แปลว่าส่วน และสันนิบาต แปลว่าประชุม ดังนั้น จาตุรงคสันนิบาต จึงหมายความว่า การประชุมด้วยองค์สีนั่นเอง ทั้งนี้ วันมาฆบูชา ถือว่าเป็นวันพระธรรม ขณะที่วันวิสาขบูชา ถือว่าเป็นวันพระพุทธ และส่วนวันอาสาฬหบูชา ถือว่าเป็นวันพระสงฆ์